สวัสดีค่ะผู้ชมคะวันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เอา เนี่ย ต้นสวยๆน่ารักใบเยอะๆมาฝากให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ ต้นนี้ก็คือ แก้วสารพัดนึกนั่นเองนะคะ พอดีออกดอกเดินไปเห็นก็เลยมาให้ชมนะคะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นดอกแก้วสารพัดนึกออกดอกในสองดอกคู่กันว้าวสวยมากเลยนะคะ นี่ ดอกดกกอใหญ่นะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงเอาไว้ไม่ค่อยได้เอามา อัปเดตให้ชมนะคะ นี่เลี้ยงใส่ ขุยมะพร้าวนะคะเนี่ยขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้วัวนิดหน่อยนะคะเนี่ย เป็นพุ่มกอใหญ่มากเลยนะคะ ออกลูกออกแขนงมาเยอะเลยนะคะ แต่ที่ชื่นชอบก็คือไม่เคยเห็นดอกแก้วสารพัดนึกเพิ่งจะเห็นวันนี้ ตื่นเต้นก็เลยเอามาให้ชมนะเนี่ยรากตึมรอบกระถางเลยรากกระบ่งบอกว่าจะออกไข่ ออกหัวออกหน่อมานะคะ <laughs> สวยจริงๆเนี่ยรากรอบขอบกระถางเลยเนี่ย เห็นไหมกอใหญ่เลยนะคะ นี่ฟอร์มกอ แม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงเอาไว้ประดับบ้านนะคะ มีหลายกออยู่นะ แต่ว่ากอนี่มันพิเศษเลยวันนี้ก็เลยเอามาให้ชมเห็นไหมใบดกสวยมากเลย ก็เลยยกมาถ่ายรูปให้ชมเป็นพิเศษนะคะ นี่เป็นไม้ที่สะสมไว้ในบ้านในสวนนะคะเนี่ย ใบสวยจริงๆ อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ ตัวผู้แม่ใหญ่แอ๊กไม่มีนะคะ มีแต่ตัวเมีย นี่ดอก ดอกมาสองดอกสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมใจรับโชค เอาดอกไม้ชมกันนะคะ สวยมากเลยก็เลย มาถ่ายภาพเก็บไว้นะคะเนี่ย ใครชอบก็ลองหามาปลูกนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กขอบคุณค่ะ